สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel TOYSNOWA ครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ซึ่งผมนะครับได้มีโอกาสได้ไปเดินเล่นร้านหนังสือนะครับโอ้ก็อยากจะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปเดินร้านหนังสือการ์ตูนนี่นานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยน่าจะมัธยมได้ครับ หลังจากจบมัธยมมาครับ ตอนมหาลัยนะครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสไปเดินร้านหนังสือเลยนะครับ ซึ่งผมได้ไปเดินร้านหนังสือครับ ก็ได้ไปเจอของเล่นของสะสมชิ้นนี้นะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่าของสะสมชิ้นเนี้ยไม่ใช่หนังสือการ์ตูนนะครับ แต่ของสะสมนะครับที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือ VIVRE_CARD หรือสารานุกรม One Piece
ありったけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。ワンピース。
โอเคครับ และนี่ก็คือ VIVRE_CARD สารานุกรม One Piece ครับ One Piece นะครับก็เป็นการ์ตูนเรื่องเอกเลยนะครับ ที่แต่งโดยอาจารย์เออิจิโร่โอดะนะครับ ก็เป็นผลงานชิ้นเอกนะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องของ One Piece นะครับ ก็จะกล่าวถึง การผจญภัยของกลุ่มโจรสลัดนะครับ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องนะครับ ผ่านทางตัวเอกของเรานะครับ ก็คือ Monkey D. Luffy นะครับ ก็พระเอกของเรานะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวคนเดียวนะครับ และพยายามรวบรวมสมาชิกนะครับ ออกตามล่าหาสมบัตินะครับ ที่ซ่อนอยู่แล้วก็ต้องการเป็นราชาแห่งโจรสลัดนะครับ ซึ่งสมบัติที่ซ่อนอยู่เนี่ยก็คือ One Piece นะครับ ก็เป็นที่มาของชื่อเรื่องของการ์ตูนเรื่องนี้ครับ พระเอกของเรานะครับ ก็ต้องเริ่มต้นที่อิซูนะครับ โดยเจ้าสารานุกรมเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นเล่มแรกนะครับ volume หนึ่งนะครับ ก็จะกล่าวถึงว่าใน volume หนึ่งนะครับ เรื่องเรื่องก็จะเกิดขึ้นที่อิสบูนะครับ ตัวละครที่อยู่ในสารานุกรมตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในทะเลอิสบูนะครับ ในภาคแรกของต้นเรื่องเลยนะครับ
Okay.
ก็จะมีตัวละครบอกต่างๆมามากนะครับ ว่าการผจญภัยของพระเอกนะครับ พระเอกไปเจอใครมามากนะครับ แล้วก็ต้องผ่านเหตุการณ์อะไรมากนะครับ ก็จะรวบรวมมาอยู่ในสารานุกรมเล่มนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในสารานุกรมกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็คือเจ้าตัวสารานุกรมนะครับ นี่ครับ VIVRE_CARD สารานุกรม One Piece นะครับ ก็จะเป็นตัวปกแข็งนะครับ กระดาษแข็งมีความแข็งแรงนะครับ เคลือบเงาด้วยครับ ดูแล้วมีลักษณะค่อนข้างมีความแข็งแรงมากเลยครับ ก็ตอนแรกนะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับ ก็จะมีแผ่นเจ้าตัวเนี้ยแปะอยู่ข้างหลังนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่าพอมีเจ้าตัวแผ่นนี้แปะอยู่ข้างหลังเนี่ยทำให้เราไม่เห็นนะครับ แต่พอเราแกะตัวซองพลาสติกออกมาเนี่ยดึงแผ่นตรงนี้ออกมานะครับ ข้างในก็จะมีตัวพลาสติก ตัวนี้นะครับหุ้มอยู่นะครับ เป็นตัวแฟ้มนะครับ ลักษณะเป็นตัวแฟ้มโดยมีเจ้าตัวการ์ดเนี่ยที่อยู่ข้างในนี้ให้มาด้วยนะครับ ตัวแฟ้มเนี่ยก็จะมีตัวแป๊กเหล็กอย่างเงี้ยครับ สามารถดึงออก เพื่อเอาตัวสารานุกรมนะครับ ที่ให้มาเป็นตัวแผ่นๆที่เป็นตัวละครนะครับ ก็ตัวนี้ครับจะเป็นปกแข็งนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ฝั่งนี้ครับ พอเอาตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าพอกางออกมาแล้วเนี่ย จะเป็นหน้าปกที่ต่อกันนะครับ มีความสวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมตอนแรกนึกว่าเป็นหน้าปกหน้าหนึ่งหน้าปกหลังหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วพอกางออกนะครับ ก็จะเป็น หน้าปกของตัวละครในวันพีซนะครับ ซึ่งมันก็ตัวละครวันพีซก็จะมีอยู่เยอะนะครับ ก็จะมารวมกันได้ไม่หมดแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์เลยครับ บางตัวละครที่มีความสูงมากๆก็จะล้นปกนะครับ ก็จะโฟกัสที่ความสูงของที่พระเอกนะครับของเราลูฟี่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แปลไทยนะครับ ข้อดีของมันเลยครับ คือการแปลไทยนะครับ ซึ่งงานตัวนี้นะครับมีทำมา หกเจ็ด ปีแล้วครับ ซึ่งตอนนี้บอกว่าแผนงาน สิบ ปีนะครับ ที่หลังจากที่ปรึกษากันว่าจะทำดีไหมก็ทำออกมานะครับ และตอนนี้ครับก็ได้แปลไทยออกมานะครับ ให้คนไทยได้สะสมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในของเจ้า VIVRE CARD นะครับ ก็ ปกตัวนี้นะครับก็จะบอกมาให้นะครับว่า VIVRE CARD นะครับมันมีอะไรนะครับใน Set Starter นะครับ ซึ่งใน Volume หนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวละครมาให้นะครับ ซึ่งตัวละครที่มีมาให้นะครับ ก็คือโกดีโรเจอร์นะครับมังกี้ดีลูฟี่นะครับ อายุ สิบเจ็ด ปีแซงคูดนะครับลัคกี้ลูนะครับ ยาซบครับเบนเบกแมนนะครับ มากิโนะครับ ฮิงุมะครับ โคบี้ครับ อัลวิด้าครับ โรโรโนอาโซโลอายุ สิบเก้า ปีครับ เฮลเมปโปนะครับ มอร์แกนครับ คุอินะครับ โคชิโร่ครับ บากี้ครับ โมจิ and ริชชี่ครับ บูเดน and ชูชูนะครับ คาบาจินะครับ แล้วก็มังกี้ดิลูฟี่นะครับ โลโลโนอาโซโลนะครับ อีกร่างหนึ่งนะครับ นามินะครับ อุซบนะครับ ซันจินะครับ โทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับ นิโคโรบิน แฟรงกี้ แล้วก็บรูคนะครับสำหรับตัวละครที่มีมาให้ใน volume หนึ่งก็จะมีเท่านี้นะครับ
Okay.
ในภาคเลอิสบูนะครับ ก็จะมีแผ่นพิเศษมาให้นะครับ ก็คืออีก สาม แผ่นนะครับ ก็คือแผ่น skill นะครับ ซึ่งใน volume หนึ่งจะมี skill ของพระเอกมาให้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ My Card นะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ Character นะครับ เป็นตัวละครพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
Let's go.
เรากางออกมาเนี่ยก็จะมีบอกหมดเลยนะครับ ว่าตัวละครมันเป็นยังไงครับ เช่นหยิบออกมานะครับ เฮลเมโปนะครับ ก็คือจะบอกว่าตัวละครที่เป็นแผ่นๆนะครับ มอร์แกนอย่างเงี้ยครับ เป็นแผ่นๆ สามารถมีรูนะครับ สามารถเสียบในตัวนี้ได้ครับ อ่าอย่างนี้โรโรโนอาโซโลนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็คือเรากางเจ้าตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เราดึงแพ็คตัวนี้ออกมานะครับ เรากางตัวนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ชึบในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ปิด ก็ถ้าใส่สองแผ่นสามแผ่น มันก็จะเป็นเหมือนหน้าหนังสือนะครับ ลักษณะเหมือนรายงานตอนเราทำส่งตอนเรียนมหาลัยนะครับ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เปิดมาเป็นแฟ้มนะครับ บอกชีวประวัตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหมือนชีวประวัติของตัวละครใน One Piece นะครับ ซึ่งมีหลายตัวมากนะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยพระเอกของเรานะครับ ก็จะมีตอนที่ตั้งแต่พระเอกเรายังเด็กแล้วก็โตมานะครับ ก็จะมีตัวละ การ์ดที่บอกตัวละครนะครับ ซึ่งในการ์ดตัวละครนะครับ ก็จะบอก สิ่งต่างๆ ดังนี้นะครับ เช่นตัวนี้นะครับพระเอกของเรานะครับมังกี้ดีลูฟี่นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเลขรหัส number ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ Monkey D. Luffy นะครับ ก็มีชื่อบอกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีรูป art เป็นรูปสีสวยเลยนะครับ แล้วก็เป็นคำพูดที่ติดปากของพระเอกนะครับ ว่าฉันนี่แหละจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ก็บอกอีกนะครับถึงแล้วก็รวมถึงบอกนะครับ ว่าตัวนี้นะครับลูฟี่ของเราเนี่ยออกมาตั้งแต่ฉบับรวมเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งตอนที่หนึ่งนะครับ ฉายาของลูฟี่ก็คือฉายาหมวกฟางลูฟี่นะครับ ผลไม้ปีศาจที่ลูฟี่กินนี่ก็คือผลโกมุโกมุนะครับ ผลยางยืดนะครับ ซึ่งทำให้พระเอกของเรานะครับ มีความสามารถตัวเป็นยางนะครับ ต่อมาก็คือพลังพิเศษของลูฟี่นะครับ ก็คือลูฟี่นั้นมีฮาคิราชันนะครับ ซึ่งบอกแล้วก็มีตระกูลที่บอกนะครับ ก็คือลูฟี่นั้นเกิดมาจากตระกูลดีนะครับ แล้วก็เป็นซูเปอร์โนวานะครับ โปรไฟล์นะครับก็จะบอกว่าลูฟี่นะครับเป็นเพศชายนะครับ เรือที่สังกัดนะครับ ก็คือเรือเทาซันซันนี่นะครับ วันเกิดของลูฟี่นะครับ ห้า พฤษภาคมนะครับ อายุนะครับลูฟี่ สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็จะเป็นการ์ดตอนนี้นะครับ อายุลูฟี่ สิบเจ็ด ปีนี้น่าจะเป็นตอนที่ลูฟี่เพิ่งออกเรือมาใหม่ๆเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยลูฟี่ก็มีอายุที่มากขึ้นแล้วนะครับ การ์ดก็จะมีอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ใน volume หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตอนแรกเลยนะครับ ก็ อาจจะยังไม่อัปเดตเท่าตอนนี้นะครับ ก็คงจะบอกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือลูฟี่นะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วล่ะ แล้วก็ราศีพฤษภนะครับ กรุ๊ปเลือด F บ้านเกิดที่ทะเลอิสบูนะครับ ของโปรดก็คือเนื้อทุกประเภทนะครับ เงินค่าหัวอยู่ที่ สามร้อย ล้านเบลีนะครับ ตรงนี้ก็มีดอกจันบอกไว้ด้วยว่าช่วงจบสงครามสุดยอดมารีนฟอร์ดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของลูฟี่นะครับ ก็จะบอกเป้าหมายของลูฟี่นะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยหมวกหมวกฟางแทนคำสัญญานะครับ ก็เป็นสิ่งที่แซงคูดให้ไว้นะครับ แล้วก็มีรูป art รูปอะไรนะครับ ตอนที่ออกแบบตอนแรกๆนะครับว่า เจ้าลูฟี่เนี่ยมันออกแบบมาตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ มีทั้งเป็นตอนสาวตอนเด็กตอนแก่นะครับ แล้วต่อมานะครับสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็น history ของลูฟี่นะครับ ก็จะบอกมาเลยนะครับว่าเทียบจากไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับ ว่าลูฟี่ไปผ่านไปเจออะไรบ้างนะครับ ก็เมื่อก่อนหน้านี้ สอง ปีนะครับลูฟี่ได้สูญเสีย เอสนะครับผู้เป็นพี่ชายในสงครามนะครับ แล้วก็ได้ต่อแล้วก็ได้ก่อการจลาจลนะครับ ที่เกาะแห่งการพิพากษานะครับ จนมีค่าหัว สามร้อย ล้านเบลีนะครับ ได้ผ่านการต่อสู้จากคอกโคไดนะครับ จนมีค่าหัวร้อยล้านครับ ก่อนหน้านั้นก็สู้กับอารอนนะครับ ที่มีค่าหัว สามสิบ ล้านนะครับ แล้วก็ สอง ปีก่อนหน้านั้นก็คือ ออกจากหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ สิบสอง ปีก่อนหน้านั้นครับก็จะมีอยู่ สอง เหตุการณ์นะครับ ก็คือได้เจอเอสกับซาโบนะครับ แล้วก็ลูฟี่ครับได้กินผลโกมุโกมุจนได้กลายเป็นมนุษย์ยางนะครับ ก็คือตอนแรกเลยครับ ในการ์ตูนเล่มแรกเลยครับ ตอนแรกเลยก็คือ สิบสอง ปีก่อนหน้าปัจจุบันนะครับของลูฟี่นะครับ ก็คร่าวๆของเจ้าตัวการ์ดก็จะบอกมา ประมาณนี้ครับ ส่วนการ์ดพิเศษอื่นๆนะครับ ที่ให้มานะครับของ One Piece นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ skill พิเศษนะครับ ก็คือในเล่ม volume หนึ่งก็จะให้มา skill ของลูฟี่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ อว่าเจ้าลูฟี่เนี่ยได้กินผลโกมุโกมุนะครับ แล้วก็มี skill อะไรบ้างครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือหมัดปืนยางยืดนะครับ หมัดกระสุนยางยืดนะครับ ก็เป็นท่าแรกนะครับที่ลูฟี่ใช้ได้เลยนะครับ ที่เห็นกันบ่อยๆในตอนแรกนะครับ แล้วก็จรวดยางยืดนะครับ แส้ยางยืด ค้อนยางยืดนะครับ ค้อนยักษ์ยางยืดนะครับ skill ต่อมาก็คือลูกโป่งยางยืดนะครับ ถ้า skill ที่หกนะครับ เคียวยางยืด แล้วก็บาซูก้ายางยืดนะครับ หน้าหลังนะครับ ก็จะเป็น skill ที่แปดนะครับ หมัดปืนกลยางยืดนะครับ หอกยางยืดครับระฆังยางยืดครับ ขวานสับยางยืดนะครับ กังหันลมยางยืดนะครับ โล่ยางยืด และสุดท้าย skill ที่สิบสี่ครับ ตะข่ายยางยืดนะครับ ก็เป็น skill ที่ผ่านมาของลูฟี่นะครับ บาง skill เนี่ยเราจำแทบไม่ได้เราด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าบางท่าก็โผล่มาแค่ครั้งสองครั้งนะครับ ในบางฉากแค่นั้นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ของลูฟี่นะครับ ก็เป็น skill ที่เกี่ยวกับผลโกมุโกมุนะครับ ก็จะเป็นทุกท่าจะเกี่ยวเกี่ยวกับยางหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ มันก็จะบอกเนี่ยครับ เป็นโจ๊กๆนิดนึงครับ พอใช้ท่านี้แล้วความสูงของลูฟี่จะเป็นเท่าไหร่ของลูฟี่ปัจจุบันก็คือเป็นอันนั้นนะครับ ก็ในนี้ก็บอกว่ายังไม่มีใครเคยวัดครับ ก็จะยืดได้ไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ไม่จำกัดนะครับ ต่อมานะครับก็คืออีกสองใบนะครับก็คือ อี เอ็กซ์ Character นะครับก็คือเป็นตัวละครเสริมนะครับ ว่าตัวละครเสริมนะครับในภาค East Blue นะครับมีอะไรบ้างครับ ตัวละครเสริมที่ไม่ได้ทำออกมาเป็นแผ่นก็มีออกมาบอกคร่าวๆก็คือเป็นตัวละครที่ออกมานิดเดียวจริงๆนะครับ อย่างเช่นเจ้าทะเลแถบนี้ครับ ตัวนี้ถึงจะออกมานิดเดียวเนี่ยแต่มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ากินแขนของสี่จักรพรรดิเข้าไปนะครับ เพื่อตอนนั้นที่แซงคูสช่วยลูฟี่นะครับก็ถูก เจ้าแห่งทะเลแถบนี้ครับกินแขนเข้าไปนะครับ แล้วสุดท้ายตอนที่ลูฟี่ออกเรือนะครับ ก็จัดการกับเจ้าตัวนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีโซโลนะครับ แล้วก็ลิกะนะครับลิกะก็คือคนที่จะมาช่วยโซโลนะครับ ตอนนั้นที่โซโลจะถูกประหารนะครับ อดข้าวนะครับลิกะนี่ก็เป็นคนที่เอาข้าวมาให้ครับ แต่ก็ถูกโซโลตวาดไปนะครับ แล้วสุดท้ายข้าวก็หล่นพื้นนะครับ แต่โซโลก็กินอยู่ดีนะครับ ซึ่งโซโลนี่ก็คือเป็นหมาป่าที่มาจะมาแกลิกะ แต่ก็ถูกช่วยไว้โดยโซโลนะครับ แล้วก็มี monster ป่านะครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นตัวละครเสริมนะครับ ก็บอกไว้ครับ เป็นหนึ่งแผ่นนะครับ ในรวมในหนึ่งแผ่นนะครับ ก็ละเอียดดีครับ สุดท้ายแล้วครับก็คือ My Card ครับ My Card มันคืออะไรล่ะครับ My Card มันก็คือการ์ดที่ให้เรานะครับสามารถออกแบบตัวละครของเราเองนะครับ เป็นตัวของเราเองนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในสารานุกรมนะครับ ซึ่งมันทำให้เรานะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของในเรื่อง One Piece นะครับ ก็เป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยครับ ก็คือตรงนี้นะครับให้เอารูปเราใส่เข้าไปได้นะครับ รวมถึงเขียนชื่อนะครับ แล้วก็ฉายานะครับว่าในโลกแห่งโจรสลัดเนี่ยเราอยากเป็นอะไรนะครับ แล้วก็วันที่บันทึกนะครับ เราก็ได้หมดเลยครับ เรามาจากตระกูลอะไรเหมือนตัวในแผ่นหลักเลยนะครับ ว่าผลไม้ปีศาจเรากินอะไรไปนะครับ ก็อย่างเช่นเรากินผล พ่อบ้านพ่อบ้านอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เรามีความสามารถเป็นพ่อบ้านนะครับ ก็ความสามารถก็คือสามารถซ่อนของมีค่าจาก ภรรยาเราได้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราอยากใส่ history อะไรของเราเท่ๆขนาดไหนนะครับ ว่าสองปีเราไปอาละวาดที่ไหนในท้องทะเลครับ ก็ จัดเต็มได้เลยครับ แล้วแต่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นพระเอกของพระเอกอีกทีนึงก็ได้นะครับ หรือใครอยากเป็นตัวร้ายของมหาวายร้ายก็จัดไปเลยครับ ก็คร่าวๆครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวสรุปกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ตัวที่แผ่นหลังเนี่ยก็จะบอกถึงว่า จุดมุ่งหมายของที่เขารวบรวมเจ้า สารานุกรมตัวนี้ออกมานะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ก็คือจะเรียงชื่อหรือตอนที่ปรากฏก็ได้นะครับ สร้างสารานุกรมตัวละครให้เรียงตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ตามแบบฉบับที่เป็นของเราเองนะครับ ซึ่งสารานุกรมเราเนี่ยก็คือเป็นแบบของเราเองนะครับ จะเรียงแบบไหนก็ได้นะครับ ก็ จริงๆนะครับ มันถ้ามันให้เราเรียงเองนะครับ มันก็ไม่ควรมี number พวก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ อย่างนี้มานะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถึงถ้าเราเรียง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วไป ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย มันก็ดูไม่สวยครับ คือถ้าเกิดมันมีครบมันก็ต้องเรียงตามเลขครับ มันน่าจะสวยอยู่ดีครับ มันก็ไม่รู้ว่ามันสไตล์ของเรายังไงนะครับ หรือบางคนซื้อ volume หนึ่ง volume สอง volume สาม ไม่มีตังค์ซื้ออย่างนี้ก็ข้ามไปก่อนอย่างนี้ เรียงตามสไตล์ของเราครบบ้างไม่ครบบ้างอย่างนี้แหละครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ต่อมานะครับก็คือสารานุกรมอันนี้นะครับน่าติดตามที่เต็มไปด้วยภาพสีอันสวยงามครับ อันนี้จริงครับ เพราะว่าแต่ละใบนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายนะครับ แต่ละใบนะครับมี ภาพสวยมากเลยครับ เป็นสีแต่ละตัวมีบอกประวัติมีบอกฉากที่ออกในการ์ตูนบางตอนนะครับ ซึ่งมันเป็นภาพที่สวยมาก อันนี้โอเคเลยครับ มีกำหนดเพิ่มการ์ด เสริมที่แถมตารางงานอีเวนต์หรือนิตยสารต่างๆด้วยนะครับ ก็คือ ผมไม่แน่ใจว่านิตยสารเนี่ยมันคือตรงไหนนะครับ หรือตารางงานอีเวนต์อะไรอาจจะเป็นในในส่วนที่เป็นเหมือนของ ตัวแปลญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าตัวพวกบอกความสามารถพิเศษความละเอียดอะไรเงี้ยถือว่าบอกมาโอเคเลยครับในข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะบอกว่ามีข้อมูลลับสุดยอดนะครับ ที่เปิดเผยเป็นครั้งแรกอย่างเช่น ความสูงกรุ๊ปเลือดและอื่นๆอีกมากมายครับ ใช่ครับ อันนี้สุดยอดเลยครับ ถือเป็นการเซอร์ไพรส์อย่างมากนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวนะครับ ผมดูนะครับ เนี่ยครับเบนเบคแมนนะครับกรุ๊ปเลือด X นะครับ มากิโนะกรุ๊ปเลือด S นะครับ โคบี้กรุ๊ปเลือด F นะครับ อัลวีด้านะครับกรุ๊ปเลือด X นะครับโซโรกรุ๊ปเลือด X X X F นะครับสำหรับโซโรนะครับ ก็แต่ละตัวนะครับกรุ๊ปเลือดเยอะมากนะครับถ้าแตกออกไปเนี่ยก็คือครบภาษาอังกฤษครับแถมซ้อนอีกมีเป็นร้อยกรุ๊ปเลือดครับใครเสียเลือดนี่ก็คือแทบจะตายไปเลยครับหากรุ๊ปเลือดที่เหมือนกันค่อนข้างยากมากเลยครับ โดยเฉพาะรู้สึกจะเป็นซันจิมั้งครับผมไม่แน่ใจว่าซันจิกรุ๊ปเลือดอะไรรู้สึกว่าตอนนั้นชอปเปอร์ที่แบบ เป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากมากนะครับซันจิจะกรุ๊ปเลือดหมดตัวตายเนี่ยครับกรุ๊ปเลือดซันจิคือ S R H ลบด้วยนะครับ เป็นลบอีกต่างหากนะครับเป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากมากๆนะครับ โดยตัวละครนะครับในนี้ครับบอกมาละเอียดนะครับบอกถึง ฉากที่ที่ออกมานะครับแล้วก็เหมือนเสียงหัวเราะประจำตัวนะครับการ์ตูนวันพีซเนี่ยจะมี จุดเด่นคือเสียงหัวเราะของแต่ละตัวนะครับอย่างเช่นลูฟี่จะหัวเราะเสียงชิชิชิอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีตัวละครแต่ละตัวเสียงหัวเราะจะแตกต่างกันไปมากเลยครับสำหรับตัวละครเรื่องนี้ครับรายละเอียดบอกค่อนข้างละเอียดนะครับบางตัวนี้มีลายเซ็นมาให้นะครับ ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับก็เป็นข้อมูลบางอย่างที่เราไม่รู้จริงๆนะครับก็โอเคครับ ก็สรุปนะครับก็คือสารานุกรมวันพีซนะครับเป็นอะไรที่น่าติดตามมากเลยครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็สุดยอดเลยครับสำหรับเจ้าสารานุกรมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นแฟนวันพีซนะครับ ไปหามาเก็บสะสมนะครับเพราะว่ามันทำออกมาดีครับแล้วก็อีกอย่างนะครับมันเป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ ซึ่งหมายความว่าพองานลิขสิทธิ์แท้เนี่ย พอมันทำ volume หนึ่งออกมานะครับซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าสมัยนี้ครับพวกสิ่งตีพิมพ์พวกวารสารอะไรพวกนี้ครับมันทำออกมาค่อนข้างน้อยนะครับในโลกยุคสมัยนี้ครับส่วนใหญ่คนก็จะไปดูอะไรในอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะครับมันหาดูได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งงานสะสมงานอะไรพวกนี้นะครับบางคนเขาก็ไม่ไม่ได้ให้ความสนใจนะครับหรือการ์ตูนนะครับก็ไปหาอ่านได้ ทางเว็บเถื่อนทางทางอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับแต่บางคนก็ทำนะครับซึ่งบางคนก็ ซื้อของลิขสิทธิ์นะครับซึ่งถ้าเราช่วยกันอุดหนุนตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้เรานะครับมีพวกอย่างเงี้ยออกมาเยอะนะครับซึ่งถ้าเกิด volume หนึ่งนะครับได้รับการตอบรับที่ดีนะครับมันก็จะมี volume สอง volume สาม ออกมาเรื่อยๆครับซึ่งมันเป็นผลดีนะครับของคนที่รักการสะสมนะครับก็อยากให้เพื่อนๆคนที่ชอบ One Piece อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีกำลังในการซื้อนะครับแล้วก็รักการสะสมนะครับไปหามาเก็บไว้เลยครับตัวนี้ครับเพื่อที่ที่มันจะได้มีสะสมต่อๆไปนะครับ โอเคครับก็ขอจบการรีวิวเจ้า VIVRE CARD สารานุกรม One Piece นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนคราวหน้านะครับจะมีของเล่นของสะสมอะไรครับมารีวิวเพื่อนๆเนี่ยครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับคอยติดตาม Channel TOYSNOWA ของผมด้วยครับส่วนวันนี้ครับต้องลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
ありだけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。 One Piece。ありだけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。ポケットのコイン、それと You wanna be my friend。 We are, we are on the cruise。 We are, we are, we are.
お前はもう死んでいる。何？
残りたい、生き残りたい、まだ生きてたくなる。星座の導きで今詰め合った。生き残りたい、途方に暮れてきらめかれてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。